หายคนหนึ่งค่ะก็ออกมาเตือนภัยหลังจากเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมาเล่น Facebook ค่ะไถหน้าฟีดปรากฏว่าไปติดตามข่าวสารทั่วไปนี่แหละค่ะ จากนั้นเนี่ยไปเจอกับเพจชื่อว่า Craft Gift ค่ะ โฆษณาว่ามีงานฝีมือสามารถนำไปทำที่บ้านได้เลยเพื่อที่จะหารายได้เสริม เขาบอกว่าเขาสนใจค่ะ ทักแชทไปถามรายละเอียด ก่อนที่จะถูกชักชวนให้เข้าไปในกลุ่ม Telegram อ้างว่าเป็นกลุ่ม VIP ด้วย มีสมาชิกอยู่ประมาณ 100 คน หากสนใจก็จะให้ทดลองงานก่อน 3-7 วันค่ะ
โอ้นี่เข้าไปในกลุ่ม Telegram นะถือว่าเป็นอีกกลุ่มลับหนึ่งนะที่ พอบอกว่าเป็นกลุ่ม Telegram นะครับนี่นึกออกขึ้นมาเลยเนื่องจากว่าชาวต่างชาตินะครับ เอเชียนี่แหละเขานิยมใช้กันเป็นกลุ่มลับที่สามารถพูดคุยกันแล้วก็ไปไซโคกันในนั้นได้ ต่อมามีการชักชวนให้เข้ากลุ่มไลน์นะฮะ มีสมาชิกในนั้นเนี่ยรวมประมาณสัก6คน โดยให้ทำ3ภารกิจด้วยกันครับคุณผู้ชมครับครั้งที่1ให้ไปกดติดตามแพลตฟอร์มขายสินค้าออนไลน์แล้วก็แคปส่งให้กับแอดมินดูเพียงเท่านี้ก็ได้เงินโอนกลับมาให้กับผู้เสียหาย20
ค่ะ
บาทนี่ได้มาจริงนะ
ง่ายดายมาก
ครั้งที่2บอกว่าให้ทำทีไปซื้อสินค้าละครับ โดยสำรองเงินจ่าย 3,200 บาทเมื่อไหร่คุณผู้ชมเจอแบบนี้นะต้องเอไว้ก่อนเลยนะพอพูดคำว่าสำรองจ่ายเนี่ย
ค่ะ
ผู้เสียหายก็ได้มีการรับเงินโอนกลับคืนมาด้วยนะ คือเงินทุนพร้อมกับกำไรรวมแล้ว 3,672 บาทพอตัดกำไรหันมาโป๊ะ472 บาทอ่ะโอ้ยสมน้ำสมเนื้อหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ ครั้งที่ 3 ค่ะ ขอให้โอนเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ครับ
โอนไป 10,500 บาท ได้กลับคืนมา 13,728 บาท คือถ้าหากแยกเป็นกำไรก็ 3,228 บาท ต่อมาค่ะวันที่ 3 พฤษภาคมก็ถูกชักชวนให้ทำภารกิจแบบต่อเนื่องเลย โดยมีสินค้าราคาที่แพงขึ้น แล้วก็ให้สำรองจ่ายไปเรื่อยๆ สุดท้ายอ้างว่าทำผิดขั้นตอนค่ะ จึงถอนเงินออกจากระบบไม่ได้ ทางแอดมินเนี่ยจึงให้ทำภารกิจซ่อมด้วย โดยสินค้าสุดท้ายก็คือต่างหูเพชรค่ะ มูลค่าเนี่ย 179,990 บาท ด้วยความที่ต้องการอยากจะถอนเงินทั้งหมดออกมาจึงหลงกลโอนเงินไปให้อีกค่ะ
ครับเรียกว่า 100% นะครับที่เรามีโอกาสได้คุยกับผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าที่ว่าเสียเงินต่อไปมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่าต้องการเงินต้นกลับคืนมาทีนี้ผู้เสียหายมาเอะใจแล้วฮะเพราะว่าภารกิจเนี่ยไม่สิ้นสุดสักทีเลย ก็เลยรู้ตัวว่าถูกหลอกแล้ว รวมเงินที่เสียหายไปครับรวมทั้งหมด 323,817 บาท ส่วนข้อมูลคืบหน้าทางคดีครับผู้เสียหายได้เข้ามาแจ้งความที่สน.ตลิ่งชันเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2566 ครับ โดยทางเจ้าหน้าที่ก็ทำการสอบปากคำแล้วก็ออกหมายเรียกพยานเอกสารไปยังธนาคารเพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินที่โอนไปยังบัญชีม้า1บัญชีแล้วนี่พอพูดถึงเรื่องของบัญชีม้าฮะก็ว่ากันแล้วฮะคุณผู้ชมฮะเพื่อไม่เสียเวลาครับ มีผู้เสียหายครับมาช่วยเตือนภัยอยู่กับเราขอขานชื่อว่าคุณหนึ่งและกันเป็นผู้เสียหายในพื้นที่กรุงเทพมหานครฮะและแน่นอนนะครับว่าอัยการณรงค์ก็ยังอยู่กับเราเช่นเดียวกันครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณหนึ่งครับคุณหนึ่งบอกว่าเสียหายไป 300,000 กว่าบาทแล้วก็ลักษณะที่ว่าไปเจอเนี่ยณตอนนั้นคือว่าเราอยากหารายได้เสริมรายได้พิเศษถูกต้องไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ
ถูกต้องค่ะ ต้องการรายได้เสริมเพิ่มเติมจากเดิมที่เราขายของอยู่
ครับแล้วเรามีการพิมพ์ข้อความอะไรเข้าไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กไหมเช่น Search Engine หรือว่าใน Facebook หรือว่าใน Instagram อะไรแบบนี้ฮะ
เบื้องต้นครั้งแรกเลย search จาก Google ค่ะว่า
Google ก่อนพิมพ์คำว่า
หางานสำหรับงานแบบพาร์ทไทม์เสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับแล้วพอเปิดมาปุ๊บหน้าแรกเป็นอะไรฮะ
เปิดมามันก็จะมีงานเยอะมาก พอมีเยอะมากเนี่ยเราก็พยายามอ่านได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงได้ แต่ดูอะไรแล้วมันไม่ match กับเรา เราก็เลยเลิกพับไป
อืม
เราก็ไปทำกิจวัตรประจำวันปกติ หลังจากนั้นก่อนที่เราจะออกไปขายของที่ร้านอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยกลับมาหยิบ Facebook เพื่อจะดูข้อมูลข่าวสารทั่วไปพอดูเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
พวกแบบเนี้ยอยู่ๆมันก็ขึ้นมาใน feed เยอะแยะเลยก็เลยไป
ฮะ
อ๋อ
เจออันนี้เข้าใน feed ต้นๆเลย
อืม
ก็เลยลองกดเข้าไปพอกดเข้าไปมันก็เด้งไปที่แชท Facebook
ครับ
ก็เลย ขอเขาว่าพิมพ์ไปว่าขอรายละเอียดเพิ่มเติมหน่อยประมาณนี้
ค่ะ
โอ
เขาก็เลยมีการส่งเข้ามาแล้วก็ให้เข้าไปใน
้
LINE คราวนี้ตอนแรกแปลกใจไหมคะครั้งแรกเลยแค่งานกดถูกใจแค่ไม่กี่วินาทีได้เงินกลับมา20บาทตอนนั้นได้ถามเขาไหมคะอุ๊ยทำไมมันง่ายจัง
ใช่ค่ะ คือเดิมทีเราเลือกเป็นงานรัดหนังยางแต่เราต้องรอเวลา
ค่ะ
3-7 วัน ก่อนที่งานที่เราเลือกไปเนี่ยจะส่งมา
อืม
เขาเลยบอกมีพวกภารกิจพวกนี้
ทำรอไปก่อน
ฮะ
ทำรอไปก่อน แต่ทั้งนี้ไม่ได้บังคับว่าต้องทำ
ค่ะ
แต่มันจะมีติ่งในข้อความในแชท Telegram ว่า เป็นการทดสอบผู้สมัครว่ามีการสนใจข่าวสารมากน้อยเพียงไร
อืม
อ๋อ
เป็นการพิจารณาเบื้องต้น เราก็เลยใส่ใจมากไปนิดนึง ก็เลยทำ
อืม
ค่ะ
ฮะแต่อย่างที่ถาม ผู้เสียหายไปฮะว่าได้พิมพ์ keyword อะไรหรือว่าข้อความอะไรอย่างนี้นะฮะนี่ต้องเตือนภัยเลยเนื่องจากว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมันกรองปุ๊บพอไปเปิดแพลตฟอร์มหนึ่งปุ๊บมันโชว์กันเลยเหมือนยิง ad ตรงเป้าหมายของเรา
ขึ้นมาติดๆกันเลยค่ะทีเนี้ย
เออ
เราว่าเรากรองแล้วนะ
ครับ
เบื้องต้น
แล้ว หน้าปกเนี่ยเจออะไรบ้างฮะที่เขาตกแต่งมาทำให้เราเชื่อมากกว่าเดิมมันน่าเชื่อถือมากเลยนะฮะ
มันมีเป็นภาพให้เราเลือกงานประมาณ 4-5 งานแบบนี้แหละค่ะ
ครับมีปากกา handmade บอกว่า2
ใช่ค่ะ
อืม
บาท ถ้าเกิดว่า2 บาทต่อด้ามสามารถเลือกได้ขั้นต่ำ500ถึง5,000 ด้าม
ใช่ค่ะ
กำไรเขาอ้างว่าได้เท่าไหร่นะฮะ
คือตามจำนวนที่เราทำได้
มากเท่าไหร่ก็อาจจะมีส่วนแบ่งได้มากเท่านั้นว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะแล้วโดยหนูเองอ่ะไม่มีประสบการณ์ด้านนี้
ค่ะ
เราก็เลยดูจากงานที่เขาโฆษณา เราก็เลยเลือกเป็นหนังยาง ซึ่งเราไม่มีประสบการณ์ เราก็เลยลองดูก่อน หนังยางเนี่ยอยู่ในเรท 20 บาท ขั้นต่ำแค่
ครับ
50 ชิ้น
ค่ะ
เราก็เลยเลือกอันนี้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใน
ยางรัดผม
7-14 วันที่เขากำหนดไว้เนี่ย เราทำงานได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
เหตุมันเป็นแบบนี้ว่าถ้าเราเลือกอันที่เยอะเกินไปแล้วทำไม่ได้ตามกำหนด
ค่ะ
ค่าแรงแทนที่จะได้ 100% เรากลับจะได้แค่ครึ่งเดียว
อ๋อถูกลดลงมาอีก
ใช่ ตัวหนูเองก็เลยเลือกแค่เอาตามกำลังเพราะเราไม่รู้ว่ามันยากมากน้อยแค่ไหนยังไม่เห็นงาน
ค่ะ แต่
ฮะ
แบบนี้
ภารกิจที่น่าสนใจคือภารกิจสุดท้ายที่เรามีการสูญเงินไปค่อนข้างจะเยอะคือแหวนเพชรอะค่ะ แหวนเพชรนี่คือให้เรากดซื้อ แต่ว่าเราจะไม่ได้รับสินค้าจริงตามที่ตกลง แต่จะได้เฉพาะกำไรกลับคืนมาแบบนั้นเลยคะ
ในทุกภารกิจต้องบอกว่าภารกิจที่สำเร็จไป2ภารกิจแรกเนี่ย
ค่ะ
ทำ1ภารกิจได้เงินคืนเลยภายใน10
ครับ
ทันทีเลย
นาทีทันที
ครับ
ค่ะ
2ภารกิจแรกที่ทำสำเร็จเนี่ยได้เลย
ครับ
แต่วันต่อมาที่เขาทักมาอีกทีเนี่ยมูลค่ามันสูงขึ้นทีแรกหนูไม่ไปต่อ
ครับ ครับ
แล้วคิดว่าไม่เอาแล้วแต่ในความคิดก็คือ เมื่อวานได้มา 3,000 กว่าบาทแล้วลองสักหนึ่ง
อืม อีกนิดหนึ่งน่ะ
ใช่ค่ะก็เลยคิดว่าทำเนี่ยไปเสร็จได้1ปุ๊บเดี๋ยวมันก็ได้กลับมาแล้วฉันเนี่ยก็จะไปขายของละ
อืม
ปรากฏว่าพอทำเสร็จเขาพิมพ์กลับมาในกลุ่มบอกว่า วันนี้ไม่ได้ทำแค่ภารกิจเดียวนะต้อง3ภารกิจไม่งั้นคุณไม่สามารถได้เงินต้นคืนซึ่ง
อืม
อืม
ไม่มีตรงไหนบอกเรา
ครับ
ครับ
หนูก็เลยดันไปถึง3ภารกิจไปถึงยอด 180,000 เลย
ครับ
อืม
180,000 นั้นก็ต้องหามาเพื่อเรารู้สึกเสียดายเงินก่อนหน้าที่เราลงไปใน
เงินต้น
2-3 ก้อนที่เราลงไปก็คือก็คิดว่ามันจะจบละ
ฮะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอลงไป 180,000 ก้อนสุดท้ายรวมกับก้อนแรกแล้วที่เป็นเงิน 300,000 กว่าเนี่ย ดันปรากฏบอกเราว่า ภารกิจไม่สำเร็จต้องทำภารกิจซ่อมนู่นนี่นั่น
ว่าเราทำผิดนู่นนี่นั่น
ซึ่งต้องเหลือก้อนสุดท้ายที่โอน 439,999 ซึ่งตัวหนูเองมองว่าไม่ใช่แล้วเพราะของและอันแรกบอกว่า
โอ้โห เออ
ผิดเขาเรียกอะไรภารกิจไม่สำเร็จเนื่องจากเกินเวลาที่
ค่ะ
ครับ
กำหนด
โชคดียังไหวตัวทันนะคะ ไม่เสียหายไปมากกว่านี้นะคะ
อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวหาทางออกกันดีกว่านะเพราะว่าทีมงานเนี่ยต่อสายไปที่พลตำรวจตรีนิเวศ
เอา
อภาวสินนะฮะสวัสดีครับท่านรองผู้บัญชาการครับ ท่านรองครับเอาสายหลุดนะฮะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวคุยกับท่านอัยการก่อนแล้วกันฮะเชื่อว่าน่าจะมีการโอนไปที่บัญชีส่วนบุคคลด้วยกี่บัญชีนะฮะ
ครับ
บัญชีเดียว
บัญชี
บัญชี
ค่ะปลาย
เดียว
เดียวนะฮะ
ทางบัญชีเดียว
บัญชีม้าค่ะ
เลขบัญชีหลายบัญชีแต่ใช้ตัวคนชื่อเดียว
ครับ
บัญชีเดียวหมดเลยค่ะ
โอ
มีเลขหลายบัญชี้นะที่เห็นเนาะ
โอนไป 3-4 ครั้งแต่เป็นชื่อ
เป็นชื่อเดียวกัน
ชื่อเดียวกันแต่เลขบัญชีหลาย
เดียวกันหมดเลย
ใช่เขาจะมีท่าทีหลอกว่าทุกครั้งที่โอนจะต้องบอกรอให้เจนเลขที่บัญชีและชื่อบัญชีก่อนเพราะว่าจะต้องโหลดจากทาง
บัญชี
Shopee ไม่ใช่ว่าอยู่ๆว่าฉันไม่ว่างแล้วฉันทำนี้เสร็จปุ๊บฉันจะโอนก่อนแล้วเดี๋ยวภารกิจค่อยมา
หมายถึงว่าคืออะไรคือ generate ต้องให้เปลี่ยนบัญชีไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละรอการเปลี่ยนบัญชีอย่างนี้แหละ
ประมาณนั้นแต่จังหวะตอนที่หนูทำเนี่ยมันดันเป็นเลขนี้เลขเดียวอาจจะเป็นเพราะว่า
ครับ
เผื่ออยู่ๆบัญชีโอนเข้าไม่ได้มีคนแจ้งก่อนหน้า
อืม
ครับ
ก่อน
อืม
ครับ
ที่เรื่องจะมาถึงทุกวันนี้มิจฉาชีพก็ยังติดต่อหนูได้นะเ
ครับ
ฮะ
พราะว่าหนูไม่ให้เขาไหวตัวว่าเราจะทำนู่นนี่นั่น2 3 4 5
อ๋อเดี๋ยวต่อสายเนี่ยตอนนี้ทีมงานต่อไปที่ท่านนิเวศนะฮะสวัสดีครับท่านนิเวศครับ
เชิญ ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับท่านนิเวศครับอยากหาทางออกให้กับคุณหนึ่งผู้เสียหายครับกรณีตกเป็นผู้เสียหายถูกหลอกทำภารกิจอีกแล้วฮะท่านฮะ
ครับผม ครับผม
ครับแบบนี้ทางออกเป็นยังไงดีครับท่านครับสามารถเอาเงินคืนมาให้เขาได้ไหมฮะ
ไม่ทราบเคสนี้มีการแจ้งความในระบบรับแจ้งความออนไลน์หรือยังครับผม
ยังไม่ได้แจ้งความทางออนไลน์
ไม่ได้แจ้งเพราะว่าเขาแจ้งได้เฉพาะคอมพิวเตอร์ถ้าเป็นทาง
พอดีว่า
iPad มันหมุนติ้วๆ
ไม่สะดวกเพราะว่าต้องให้แจ้งผ่านทางคอมพิวเตอร์
ใช่เพราะว่าถ้าใน iPad แจ้งไม่ได้หน้าจอตอนลงทะเบียนมันหมุนหมุน
คือระบบแจ้ง
ฮะ
หมุน
ค่ะ
ต้องทางคอมซึ่งหนูไม่มีคอมก็
สรุป
โอ้
เลยต้องไปสน.ท้องที่
ก็คื
ครับ
อยังไม่ได้แจ้งค่ะท่านรองค่ะแต่ว่าไปแจ้งสน.ท้องที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสน.ตลิ่งชันค่ะ
อ๋อครับผมจริงๆแล้วณวันนี้นะครับทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็สั่งการไว้แล้วนะครับว่าถึงแม้จะไปแจ้งความที่สถานีตำรวจก็ตามเนี่ยสถานีตำรวจเองก็ต้องจัดให้ผู้เสียหาย ลงในระบบออนไลน์ด้วยนะครับซึ่งทางส่วนกลางเองก็จะได้รับทราบว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ครับ
แล้วไม่ทราบว่าได้มีการแจ้งธนาคารเพื่อขอระงับบัญชีธนาคารปลายทางหรือยังครับ
ค่ะคุณหนึ่ง
แจ้งแล้วค่ะ
แจ้งแล้วธนาคารว่ายังไงครับ
แจ้ง
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะอายัดให้เบื้องต้นไปยื่นที่ CIMB แต่ว่ามันเกิดข้อผิดพลาดที่ว่าตำรวจพิมพ์หมายผิดจะต้องวิ่งไปสน.แต่ว่าทางธนาคารปลายทางเขาบอกเราว่าสามารถแจ้งต้นทางได้เขาก็เลยติดต่อให้ตอนนั้น
โอเค ครับ
เออ
แล้วก็ค่อยเอาหมายที่แก้ไขอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
โอเค
อะไปยื่น
ครับ
แต่ว่าไปยื่นรอบนี้ให้ไปยื่นสาขา ธนาคารต้นทาง
ครับ
ครับ
หนูก็เลยทำเสร็จปุ๊บก็เลยเอาไปยื่นที่แบงค์เรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้โฟลว์ของแบงค์ ไม่รู้ว่าถึงขั้นตอนไหนอย่างไร
อ๋อ
ตั้งแต่วันที่แจ้ง
ฮะแจ้งธนาคารแล้วครับท่านรองครับแบบนี้ขั้นตอนอะไรต่อไปฮะก็คือว่าต้องแจ้งความที่สภ.ให้ตำรวจในพื้นที่รับแจ้งให้อย่างนี้ถูกต้องไหมฮะ
ครับก็ผมแนะนำว่าในเบื้องต้นเนี่ยควรจะต้องบันทึกเข้าระบบรับแจ้งความออนไลน์ให้มีหมายเลขเคส ID ด้วยนะครับของระบบรับแจ้งความออนไลน์เพื่อที่จะได้ดูความคืบหน้าของคดีได้
อืม อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเองในเมื่อพนักงานสอบสวนรับคดีแล้วนะครับก็ควรที่จะให้พนักงานสอบสวนเนี่ยบันทึกเข้าระบบแล้วก็ขอเคส
ค่ะ
ID เพื่อให้เราสามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะครับ
ครับ
ค่ะท่านคะตอนนี้ประชาชนหลายคนแจ้งเข้ามาที่รายการของเราเหมือนกันบอกว่าเริ่มสับสนค่ะคือตอนกฎหมายใหม่เนี่ยออกมาบอกว่าสามารถแจ้งธนาคารได้หลังจากที่รู้ตัวเนี่ยภายใน
อ๋อ
24 ชั่วโมงซึ่งเป็นสายด่วนของธนาคารด้วยแต่ปรากฏว่าโทรศัพท์แจ้งธนาคารแล้วธนาคารบอกว่าต้องให้ไปแจ้งตำรวจก่อนสุดท้ายแล้วควรจะแจ้งไปควบคู่ในลักษณะแบบไหนคะท่านคะ
คือเมื่อเช้านี้ก็เพิ่งมีการคุยกันนะครับประชุมในเรื่องของคณะทำงานคณะกรรมการในเรื่องของที่ตั้งขึ้นมาตามพรกฉบับนี้นะครับก็มีความชัดเจนอยู่แล้วครับว่ากฎหมายเขียนไว้ชัดว่า
ค่ะ
ทางธนาคารเองเนี่ยจะต้องรับแจ้งแล้วก็ระงับยับยั้งในส่วนที่เกี่ยวข้องทันทีคือผู้เสียหายจะต้องโทรไประงับกับธนาคารต้นทางที่เป็นของตัวเองนะครับ
อืม
แล้วธนาคารต้นทางเนี่ยจะประสานไปที่ธนาคารปลายทาง เพื่อที่จะให้ดำเนินการระงับยับยั้งแล้วก็แบ่งปันข้อมูลกันระหว่างธนาคารนะครับซึ่งเชื่อว่าหลังจากที่มีการพัฒนาระบบ ITMX ของธนาคารเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะทำให้กระบวนการในการดำเนินการต่างๆเนี่ยเป็นไปอย่างอัตโนมัติรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับซึ่งระหว่างนี้มันก็อาจจะมีเรื่องของความ มีอุปสรรคในการทำงานบ้างนะครับ
ครับครับแล้วอย่างนี้คือผู้ร้องอย่างคุณหนึ่งเองเนี่ยเขามีโอกาสที่จะได้เงินคืนไหมเพราะว่าเขาแจ้งธนาคารไปแล้วฮะตอนนี้ก็จะเหลือขั้นตอนในการแจ้งความผ่านทางออนไลน์ครับท่านครับ
ใช่ครับซึ่งตรงจุดนี้นะครับหลังจากที่เราได้แจ้งธนาคารไปแล้วนะครับถ้าธนาคารสามารถที่จะระงับยับยั้งเส้นทางการเงินได้ทันเนี่ยก็จะมีการแจ้งให้พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีได้รับทราบนะครับเพื่อที่จะได้มีการประสานงานกันต่อนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาเงินที่ระงับยับยั้งได้ทันเนี่ยคืนให้กับผู้เสียหายได้อันนี้คือกระบวนการขั้นตอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่ผู้เสียหายต้องทำก็คือหลังจากนี้ก็คือแจ้งให้พนักงานสอบสวนเนี่ย ทำหนังสือไปที่ธนาคารเพื่อยืนยันว่า จากการตรวจสอบข้อมูลเนี่ยนะครับมีการกระทำความผิดแบบนี้จริงนะครับแล้วก็ยืนยันว่าเป็นการหลอกลวงจริงนะครับธนาคารเองก็จะอายัดเงินแล้วก็พยายามที่จะเอาเงินตัวที่สามารถอายัดได้ทันเนี่ยคืนให้กับผู้เสียหายแต่ถ้าไม่ทันนะครับถ้าอายัดได้ไม่ทันเนี่ยมันก็จะเป็นฐานข้อมูลเพื่อที่จะเราจะเอาไว้ใช้ในการเชื่อมโยงกับคดีอื่นๆเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีความเชื่อมโยงไปถึงเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถที่จะไปเอาเงินคืนให้กับผู้เสียหายในอนาคตได้นะครับ
ค่ะ
อืม
ท่านคะของเคสของคุณหนึ่งเนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับเพจใน Facebook ด้วย ซึ่งเป็นต้นตอของความเสียหายทั้งหมด อันนี้ถ้าหากแจ้งตำรวจไซเบอร์ไปตำรวจสามารถไปประสานเพื่อที่จะให้ปิดเพจเหล่านี้ก่อนได้หรือไม่คะท่านคะ
ครับได้ครับเรื่องพวกนี้เราสามารถที่จะประสานแล้วก็ดำเนินการต่อได้ครับ
ค่ะ
ครับส่วนอีกกรณีหนึ่งครับท่านนิเวศครับเนื่องจากว่ามีอดีตตำรวจอายุ70ปีถูกคอลเซ็นเตอร์ลวงเสียหายไป1ล้านอีกคนนึงฮะก็มีผู้ก่อเหตุแอบอ้างเป็นสรรพากร
ครับ
คนนี้กดลิงก์เข้าไปเสียหายไป2ล้านฮะทีนี้กระบวนการเรื่องของการที่จะทวงเงินเนี่ยคือมีโอกาสได้ไหมเพราะว่าดูเหมือนท่านแรกก็มีการแจ้งไปแล้วแล้วก็เราตรวจสอบไปแล้วก็ดูเหมือนจะมีวี่แววเหมือนกันแต่ว่าอยากจะรู้ว่าความคืบหน้าว่าจะช่วยเขาได้หรือเปล่านะครับทั้งสองกรณีนี้ครับ
ครับก็มีโอกาสนะครับคือเคสนี้เนี่ยได้มีการประสานงานแล้วก็ไประงับยับยั้งเงินในบัญชีต่างๆได้นะครับระดับหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการของเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับผมอยากจะนำเรียนว่าคดีที่โดนหลอกลวงในรูปแบบต่างๆเนี่ยนะครับ หลังจากที่เราได้มีการสัมมนากันเนี่ยนะครับก็เชื่อว่าบางส่วนเนี่ยทางผู้เสียหายเองน่าจะสามารถที่จะร้องขอ ตัวเงินที่ถูกหลอกลวงจากธนาคารได้ นะครับเพราะว่าจากการพูดคุยกันเนี่ยนะครับมันมีแนวคำพิพากษาเดิมอยู่แล้วก็ ในเรื่องของตัวใหม่เนี่ยนะครับมันมีตัวเรื่องของกฎหมายใหม่ด้วยนะครับก็คือตัวพรกมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
อืม
ซึ่งระบุไว้อยู่แล้วว่าเป็นหน้าที่ของธนาคารที่จะต้องประสานงานแล้วก็เพื่อระงับยับยั้งในส่วนที่เกี่ยวข้อง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าเราสามารถเอาข้อมูลต่างๆพวกนี้มาประกอบกันแล้วก็ ช่วยเหลือกับผู้เสียหายได้นะครับถ้าอายัดเงินได้ทันก็น่าจะดีเป็นเรื่องที่ดีถ้าอายัดไม่ทันเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะแจ้งให้ทางธนาคารได้รับทราบนะครับเพื่อที่จะขอเยียวยาในส่วนตรงนี้ได้นะครับ
ครับถึงขั้นต้องฟ้องไหมครับท่านรองครับ
ตรงนี้ผมคิดว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราคงจะต้องใช้วิธีการทำหนังสือขอความเป็นธรรมเรียกร้องไปก่อนนะครับ
อืม อืม
หลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับว่าธนาคารจะมีท่าทีอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะท่านคะหลายคนสงสัยเหมือนกันกฎหมายใหม่ค่ะท่านคะทำไมตอนนี้ไม่มีบทลงโทษธนาคารด้วยเนื่องจากว่าหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าธนาคารมักจะพบว่ามีธุรกรรมที่มันผิดปกติเกิดขึ้นนะคะท่านคะ
อืม
เนื่องจากว่าพรกฉบับใหม่เนี่ยมันเป็นตัวระดับพระราชกำหนดนะครับเป็นกฎหมายเร่งด่วนดังนั้นเนี่ยจึงยังไม่อยากจะมีการกำหนดโทษนะครับเพราะว่าเป็นการที่จะช่วยกันแก้ปัญหาโดยเร่งด่วนก่อนนะครับเมื่อมีการตั้งรัฐบาลขึ้นมาเนี่ยนะครับอาจจะต้องมีการยกระดับจากพระราชกำหนดตัวนี้เป็นพระราชบัญญัตินะครับซึ่งพระราชบัญญัติเนี่ยจะเป็นการที่จะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นให้เกิดความรอบคอบแล้วก็เอาบทเรียนต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับว่ามันมีความจำเป็นไหมที่จะต้องมีการกำหนดโทษหรือกำหนดความรับผิดชอบให้ชัดเจน
อืม ฮะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องในอนาคตนะครับ
อืม ค่ะ
อ๋อฮะแต่ทีนี้ภัยออนไลน์ที่เราได้รับข้อมูลมาครับท่านนะฮะรู้สึกว่าตอนนี้อันดับต้นๆก็ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลวงซื้อขายสินค้าบริการ
อา
ไม่เป็นขบวนการเนี่ยที่ว่ามีวงเล็บเอาไว้นี่หมายความว่าอะไรเหรอครับท่านฮะ
หมายความว่าเป็นเรื่องของการหลอกลวงกันและเรายังหาความเชื่อมโยงไม่ได้นะครับว่า
อืม
มันมีความสัมพันธ์กันหรือเปล่านะครับเราก็เลยเขียนเป็นลักษณะว่ายังไม่เป็นกระบวนการนะครับ
ค่ะท่านคะระหว่างนี้ขออนุญาตแลกเปลี่ยนข้อมูลเพิ่มเติมกับทางอัยการณรงค์ศรีรสันต์ด้วยนะคะอัยการขา
อืม
ครับ
จากที่ฟังทางท่านรองมาคือทุกๆอย่างพยายามจะครอบคลุมหมดและไม่ให้มิจฉาชีพนั้นมีช่องว่างในการมาหลอกผู้เสียหายได้
ครับ ครับ
แต่ก็ยังมีคนถูกหลอกอยู่สามารถไปอุดช่องโหว่ตรงนี้ได้ยังไงดีคะ
ครับ โอ้อันดับแรกถามอย่างนี้ถามยากนะอันดับแรกต้องตัวตนเราก่อนนะครับเหมือนเมื่อกี้ที่รองอธิการบดีพูด
ค่ะ อืม
ครับ
นะครับว่าเราป้องกันตัวเองเราก่อนจาก
ค่ะ
อืม
การที่เมื่อเรารู้ว่ามีลักษณะอย่างนี้เราต้องเตือนตัวเองแล้วว่าเฮ้ยมันต้องเอ๊ะแล้วนะครับอย่างเช่น ปลอมตัวเป็นอย่างนั้นปลอมตัวเป็นอย่างนี้มันเดี๋ยวนี้เราก็เตือนตลอดว่ามันไม่มีจริง
อืม
นะครับแล้วก็มันเป็นไปไม่ได้หรือว่าอย่างเคสเนี้ยลงทุนทำงานฝีมือบ้านเนี่ยนะครับมันก็มีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเราน่าจะเป็น4 ปีแล้วมั้งที่ทำเรื่องนี้อยู่
จำได้ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็จนน้องคนนั้นคลอดลูกออกมาแล้ว
ครับ
มันออกรายการเราอีกซ้ำหนึ่งหรือบางคนเนี่ยปลอมสมัครเข้าไปอีกรอบหนึ่งเพื่อไปตามคนที่หลอกครั้งแรกให้ได้แล้วก็ไปตามจับได้ที่โคราชจริงๆ
เออ ครับ
อันนั้นคือตั้งใจจะถูกหลอกเพื่อจะไปจับตัวให้ได้ในครั้งที่2 นะครับ
ค่ะ
เออ
ไปดูถึงร้านมีจริงเขาสร้างแพลตฟอร์มมาต่างๆแล้วก็อยากให้เตือนแพลตฟอร์มด้วยที่ระดับใหญ่ๆที่ดังๆเหมือนที่น้องเขาพูดนะว่าให้เขามาไลค์คนท่านไปดูยอดที่มันกระโดดหน่อยว่ายอดไลค์เหล่านี้นะครับมันมีสร้างขึ้นมาหรือเปล่า
ครับ อา
อืม
นะครับแพลตฟอร์มใหญ่ๆอย่าบอกว่าผมไม่รับผิดชอบนะครับผมเอาแค่เป็นแพลตฟอร์มผมว่าเดี๋ยวอาจจะให้ท่านรองนิเวศไปออกกฎหมายเล่นกับแพลตฟอร์มพวกนี้บ้างนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงแพลตฟอร์มนะ
อืม
น่าสนใจค่ะ
ถ้าท่านยังนั่งนิ่งลอยนะครับรับเงินผลประโยชน์อยู่ท่านลงโทษกับคนที่ทำธุรกิจแบบนี้อย่างไรนะครับบางคนก็บอกหักเปอร์เซ็นต์ไม่จ่ายตังค์หรือไม่จ่ายเงินในแพลตฟอร์มเลยเพราะถือว่าท่านทุจริตไปจ้างคนไลฟ์ท่านลงโทษให้ชัดแล้วนำมาออกให้เราประกาศให้ก็ได้ว่าคนที่เข้าไปทำธุรกิจในแพลตฟอร์มเหล่านี้ท่านอย่าโกงนะถ้าท่านโกงแพลตฟอร์มไม่เอาท่านนะแล้วต้องจะถูกดำเนินคดีด้วยแพลตฟอร์มก็ลงโทษท่านด้วยนะครับต้องเอาแบบไหนนะครับแล้วก็บอกว่าการลงทุนแบบนี้ไม่มีจริงนะครับที่บอกว่ากด
อืม ครับ อืม อืม
15,000 บาทก่อนแล้วได้เงินเท่านี้เขาเรียกว่าพรกกู้ยืมเงินเป็นการฉ้อโกงประชาชน
อืม
ค่ะ
นะครับอันนี้โทษถึงตั้งแต่5 ปีถึง10 ปีเนี่ยโทษสูงนะครับหลอกให้ลงทุนและได้เงินเร็วเราเตือนหลายครั้งแล้วว่ามันไม่มีจริงนะครับมันเอาเงินของคนที่ลงทุนครั้งเมื่อกี้มาจ่ายให้กับน้องเมื่อกี้นะครับถ้าน้องลงทุนไปใหม่มันก็เอาเงินของน้องไปจ่ายอีกคนหนึ่งก่อนหน้านี้และถ้ามีคนสมัครมาใหม่แป้งสมัครเข้าไปใหม่ก็เอาเงินแป้งมาจ่ายคืน
หมุน
น้องคนนี้
ครับ
กันไป
เป็นอย่างนี้จริงๆครับ
เอาล่ะทิ้งท้ายนิดนึงค่ะท่านรองนิเวศค่ะสถิติแจ้งความออนไลน์ณปัจจุบันเป็นอย่างไรคะทิศทางดีขึ้นหรือเปล่าคะ
ก็ต้องถือว่าทิศทางน่าจะดีขึ้นนะครับก็คือจากเดือนธันวาปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราจะพบว่ามีสถิติสูงสุดเลยนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเดือนเมษาเนี่ยสถิติรายเดือนอยู่ประมาณสัก 18,000 กว่าคดีนะครับ
อืม
ในภาพรวมของคดีทั้งหมดที่เรามีการรับแจ้งความออนไลน์มาตั้งแต่1 มีนา 65นะครับถึง 30 เมษายน 66นะครับเรามีสถิติการรับแจ้งความทั้งหมดนะครับในเรื่องของคดีออนไลน์ 248,600 กว่าคดีนะครับ ความเสียหายในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
เป็นหลายหมื่นล้านเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่ก็มีข่าวดีในแง่ของการอายัดเงินนะครับเราสามารถที่จะอายัดเงินเนี่ยได้ทันสูงขึ้นนะครับจาก
ครับ
ค่ะ
เดิมเนี่ยอายัดได้ทันประมาณสัก
อืม
3-4%
โอ้เอาล่ะ
แต่หลังที่มีพรกฉบับนี้เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ตัวเลขขึ้นอยู่ไปประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะถือว่าเป็นทิศทางที่ดีค่ะหมดเวลาพอดีค่ะท่านคะต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ
13.4% ครับผม ใช่ครับ ได้ครับ
ครั้งหน้าเดี๋ยวต้องขออนุญาตเชิญท่านมาร่วมบนเวทีกับเราเพื่อที่จะอัปเดตข้อมูลเหล่านี้ด้วยสำหรับวันนี้นะคะแหมต้องขอบคุณผู้เสียหายขอบคุณอัยการณรงค์ด้วยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ